บาสทุ่งรัชดาดาวดังของเราเลยครับก็คือเจ้าโดบิตา
เอาละครับคู่นี้ก็เคยใช้กันในวันนี้ให้หายครับก็เชื่อว่าเกมการชกนี่
คู่แรกก็จบยกที่สาม อีกคนหนึ่งที่ชกแล้วสายครับส่วนเพชรพอใจนี่ซ้ายซ้ายครับมา ร้อยห้าปอนด์ครับคู่นี้
โดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์จะเป็นลมสุดม บริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอลเอียกุอีชี่ครับโดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอนแก่นนะครับมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
พลายทองคำก็ต้องพยายามเบียดให้พลายทองคำมีเลือดไหลออกมา
บาทุ่งเขาหลวงโอ้ซ้ายครับวันนี้มีพี่โอโคราชมาถอดมงอันตรายก็อยู่บริเวณเปลือกตาโอ้โหแข้งขวาครับมายัด
มาตอนนี้อือหือมาผัดกันลุก
ให้เห็นเหมือนกันเอาแต่ว่ายังไม่ปะทะด้วยเริ่มจะเบียดเบียดกันอยู่นะครับขยับเข้าหาโอ้มีศอกสลับพลายทอง
ร้อยห้าปอนด์ก็มาจ่าฝูงด่วนเก้าเก้าฉลามชนเอาวงในวงในตีตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้ไล่แขนอย่างเดียวกรรมการที
พร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกที่สามเกมนี้เปิดกันเต็มทางแทงสู้วงนอกก็มีแข้งซ้ายจัดๆเหมือนกันเอาเบียดเข้าไปโอ้โหแลกกันแบบ พลายทองคำโอ้ยกระโดดตัวกระโดดแทงเข่าเลยนะครับแล้วก็จับปล้ำในมาดูลูกขวางของเพชรพอใจโอ้ขวางนี่พลายทองคำนี่แทงได้เนื้อเนื้อเลยครับมาถึงตอนนี้เอาเครื่องเริ่มติดเริ่มแรงขึ้นตามลำดับแล้วครับ
อ่ะพลายทองคำนี่ประเภทมวยห้ายกมาแต่ว่ายังแก้ลูกขวางลูกคอตีเข่าแน่ครับเอาหมัดยัดเข่าคืนไปเอาล่ะครับเอาถีบไว้แข้งขวาไปครับพลายทองคำว่ากระดื้อมาครับเอาเดินซ้ายมาคู่นี้ได้ไหมครับ
เออเออนี่ครับ มาภาคที่แล้วว่ามันแล้วดูภาคนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหดูมาสงครามเข่าครับตอนนี้แดงพายทองคำน้ำเงินเพชรพอใจโอ้ยดูครับมาเข็นเสียบเสียบมาเอาคืนเลยครับ แอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัย
จะปล้ำในเพชรพอใจก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้อยู่ตลอดพยายามจะขึ้นบนก็ขึ้นไม่ได้นะครับมาโดนลูกขวางของเพชรพำแล้วก็เร่งเกมโอ้ยมีแข้งขวานำไปก่อนเอามาดูกันที่วงในแล้วครับตีได้ไม่ได้
ใจบัสทุ่งเขาหลวงครับภาคที่สองครับไฟแรกนี่มุมแดงชนะมาครับแม่แต่ว่าลูกขวา
มาขยับเดินเข้าไปพลายทองคำโอ้ยโอ้ยดูครับแม่เริ่มควงกำปั้นมาเป็นระยะ
อ่อนด้วยนะครับมาดูว่าเพชรพอใจยุบย่นนิดเดียวนี้ก็ถึงแพ้ได้เลยนะครับตรงนี้ต้องขยันไปรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้ยเตะซ้ายแทงซ้ายเอาแล้วก็ยังถือว่ายังทำผลงานได้ดีนะครับตามวิธีไปหมดแล้วครับ
อ่ะขวางยัดขวางยัดครับมาแต่ว่าพลายพลายทองคำแกก็สู้ดีเหลือเกินครับโดนเยอะกว่าแน่ตีคืนยัดโอ้โหแข้งขวาโอ้โหคู่นี้ว้าอ้าวไปอยู่ตรงเชือกกรรมการแยก
โบสคุณณัฐเดชโอ้เสียบเข้าไปพายทองคำพายทองคำเพชรพอใจพายทองคำโอ้โหกำปั้นมาอีกแล้วครับมาออกอาวุธ
ยังนิ่งนะครับไม่ตกใจนะครับคอยบังคอยโต้เข่าไหนก็มีไล่แขนกดแขนแล้วก็มีลูกขวางแทงเข่าโต้อยู่ตลอดเหมือนกันโอ้โหวงในนี่ไม่รู้ใครตีใครแลกกันสนุกเหลือเกินครับ
จัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรีศูนย์ แปด หนึ่ง All New Mitsubishi Titan ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายนะครับโอ้ยืนมวยกาดมวยนี่สวยนะครับลูกเตะซ้ายแทงเป็นอาวุธเด็ดของเพชรพอใจนะครับเอาโดนลำตัวเข้าไปอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับ
อ่าพลายทองคำไม่ต้องสนใจอาวุธอื่นต่อยเข้าไปครับต่อยเข้าไปครับมามีแรงเท่าไหร่ต่อยเข้าไปครับอ้าวไล่ไล่ครับ
ทำโอ้ยแต่ว่ามาจะเข้าไปทำ
โอ้โดนลำตัวเข้าไปเมื่อกี้นี่ทำท่าจะหยุดเหมือนกันเอาไม่ท้อนะครับยังคงเดินตลอด
ครับไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหนครับ โอ้โหเลือกแล้วออกแล้วแหมวันนี้มา ชกอินครับ มาแล้วครับ แฝดขาลุย จาก
อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายเนี่ยแหละครับอือหือโอ้โหดู มาวันนี้มาในเหนียววันนี้เพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวงนะครับชนะคะแนนพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์แบบสนุกเลยครับพักกันก่อนคู่เดียวครับคู่ต่อไปรองคู่เอกแล้วครับเพชร